บัด <coughs> บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายปุริม Songwatcharaporn ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระคัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณ <coughs> ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตราคัญชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะ สิขะตะเตจันตลิเควิมาเนทีเปรักเทจะคาเมตลุวนาคหเนเคหวัตุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชลทะวิสเมยคคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสัทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรอายัมพทันตาธัมมสวนการโรอายัมพทันตาธัมมสวนการโรอายัมพทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปนินางปุเรตวาปรมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปนินางปุเรตวาปรมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปนินางปุเรตวาปรมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมเตหิภิกขุ ภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอาทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะกะสังกเมยมะอุปสังคมิตวาภควโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยามาติอัฏโขตาเทวตาเสยทาปินามะภราวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปะปุระโตปตุระหังสุอัฏโขตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวะเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมคตาอาคตมหะอิมังธรรมสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตตโนอุชุกัมมะกังสุสารถิวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลคันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคัง อินทะขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเต ภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิ มยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนมนาวามนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเตละเตเทวกายะภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหสังอัฏฐสตลิงสหสตังเอเกสหสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันทนะปะ นันตมัตถคุงทิสาสัพพาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยขะภุมาคปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวัตตายขนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสา มิตาปัญจสตายขนานัตตวันนิโนอิทิมัน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาตตรัตโถปัสสาสติกันทัพพนังอธิปติมหาราชายาสสิโสพุตตปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจัตทิสังราชาวิรุหโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโกปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะหโว อินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุหะหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจตุโร ทิสาทัทละมนาอัตังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอา คูวัน จะนิกาสทามายา กุเตนทุ เวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ กันทาโนกามเสโถจะกินโนมันทุนิมันทุจะปะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูบัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวะสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตตชกากัมพรัต สตลาอาคูปายาคาสหยติภิยามุนาทัตถรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวานังเยนาคะราเชสห สาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเต วะนะมัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนะมังอภยันตทานาคะราชานะมาสิสุปนโตเขมมะกสิพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปวะ หะยันตานาคาสุปนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหตตัญจะภ ภริปุตตานังสะ สัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสัมมโยธานิพทันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูรุปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวสโวเศโถสโกปะคะปุรินทโททเสทะ ทะเส เตทัสถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหปูเทวาชรมัคขิสิขาลิวะอลิทกาจะโลชาจะอุมมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตสัทธากายาตเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนมทัมมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังตมา นามหาสมานา มนุสสามนุสุตตมาทิฏฐปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตสัทธากายาตเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตขยหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักนาสถามตาหารัคชามิสกาจยสสิโนธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตสัทธากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิตาตุสิตายามากัตถกาจะยัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรันนิมิตาทะเสเตสัทธากายาตเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนาวันมันวะเยนะอาคันฉุงเอจัน จันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะโสปะคาสมิติงวนัง สหัสสะพัมมะโลกานังมหาปมาปิติตติชุติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสทะอิสระอาคูปัจเจกะวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโต ปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกนะหัสสะมันทิยังเอถคณะหัตถพันธะทะลาเคนะพัทธมะทุโวสัมมันตาปริวาเลทะมาโวมุนจิตะโกจินังอิติตถมหาเสโนกนะหะเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสลังกตวานะเพละวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายวะวิวะวะคิต ขิตวานะจักขุมาตาโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวเท มา ละเสเนอภิกันเตสินเทเท มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมักกะลุงสุตวาพุทธัสสะสะนังวีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอัญชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติจายสัสสิโนโมทันติสหปุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพัมมะชัยประสิทธิภวันตุเตชยชยทิธนิธนีอุทธิอุทธี นาทินาทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไลเสนะเมรุราช ชะพลนชีชยชยคัมภีระสมพีนาเคนธนาคีปีศาจภูกะภูตกาลีชยชยทุนิมิตาโลคี ชยชยสิงคีสุทธานะมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคะกุละกุละคันถกชยชยคัจฉคนนตุรงสุกระภุชง สีหะ พยัคฆทีปา ชยชยวรุณมุ มุขยาตาชยชย เสนาลีปุณ สุทธินดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธานีตะเลสทา สุชยาชยชยทะนีสันตินสทาชยชยมังคลาลัญญาภวัคเคชยชยวิรุณนยักเขชยชยลักขเสสุละภุชะเตชาชยชยพัมเมนทคนาชยชยราชาธิราชสัจชยชยปฐวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหาโลหลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจะ เวนะตโยจะกุเวโลวะลุโนปิจะ อคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตรัตถโกอัฏฐาลสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยมะลาโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะพุทธชยมังคลังชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุธิมันเตปโมทิตาชยตถาธัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา อินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะ สิริมโตอายังมาลัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสะพัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานันนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเคสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพัมมจริสุปทะขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลภันเตเทปทักขิเน เตอัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอาโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหนตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุ มโนรถา ยุตตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวะลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุ จะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวด <coughs> บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาคปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัททันเตติภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังอิทิตาวะสาธาตุธัมมิทตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโลนติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติ เทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโลนติสัพเพสังขาราทุกขติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโลนติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมะโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานะวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะ ยะทะตีตัมปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิทามนุภลูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเราควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเจวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตาย แม้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมนะตมะ ตันทิตังตังเวภัทเทกระ โตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจกเวขณะ สัพเพสังขารา อนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตา อะทุวังชีวิตัง ทุวังมรณัง อวัสสัง มายา มริตพัง มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตังเมอนิยตัง มรณังเมนิยตัง วะตะอายังกายโย อจิรัง อเปตะวิญญาโน ชุตโธ อธิเสสติปทวิง กลิงคลังอิวะนิรัตถัง อนิจจาวตสังขาราอุปัทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสมโมสุโข สัพเพสัตตามะลันติจะมะลิงสุจะมะลิสเล ตะเทวะหังมะลิสามิ นัตถิเมเอถะสังสโย สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ความตายเป็นของยั่งยืน อันเราจะพึงตายเป็นแท้ ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง ความตายของเราเป็นของเที่ยง ควรที่จะสังเวช ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน ครั้นปราศจากวิญญาณ อันเขาทิ้งเสียแล้ว จักนอนทับซึ่งแผ่นดิน ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน หาประโยชน์มิได้ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความเข้าใจ ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหตุสุเขตาโหนตุทุกขามัมมนจตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนัคขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามะตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา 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 ปฏินาทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีสูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทานเนนะภวันตุภูชิตา โสถิงกโลนเตถะวิหารมันทะเล เถราจมัชชานวกาจภิกขเว ภิกขโว สารามิกา ธนปติ อุปาสกา คามาจะเทสา นิคามาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นินยานิกังธัมมวรังปิจิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรตุสังขยัง ธาตุติลังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสามโควะอัทายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกะเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสตานังสมิทังเมตุเมธานิงมาตาปิตาอัจจตระ จะอัตระชังนิจังรักขันตุปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขชันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิหุนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิหุนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสทิหุนตุนิรันตลังสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชระคังพุทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชระคังพุทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชระคังพุทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชระคังพุทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชระคังพุทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชระคังพุทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชระคังพุทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชระคังพุทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชระคังพุทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชระคังพุทธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเชระคังพุทธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีรายได้แหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์พระ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ